ยขา บางคนก็พิการ จนทำอะไรไม่ได้พิการกาย บางคนก็พิการใจปั้มปั้มเป๋อเป๋อบ้าบ้าบอบอ เฮาเห็นโลกมนุษย์น่าศึกษาเป็นเพราะเหตุอะไร คันผู้ใดศึกษาเข้าใจแล้วเนี่ยอู้หลวงตาว่า ดีหลายอีหลี คันบ่ศึกษานี่มันหลงอีหลีในโลกมนุษย์ อย่างสมมติว่าเห็นคนผู้ใดบางคน ปัญญาอ่อน เห็นบ่ เป็นเพราะเหตุอะไร คันคิดให้ซึ้งซึ้งอีหลีนั่น มันสิเข้าใจ โลกมนุษย์เป็นแดนสุคติทำไมเกิดมาจึงเป็นคนปัญญาอ่อน พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้พบก่อนชาติก่อนเขามาเป็นมนุษย์ กินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอีบุหรี่เป็นต้น เห็นบ่ บุหรี่เป็นต้น น่าคิดบ่ เมื่อผู้ใดมาสร้างกรรมอันเป็นบาปอย่างนี้ด้วยความหลงได้นี่ เห็นบ่ ด้วยความหลง โตมาเพราะน้ำนมแม่ทำไมไม่คิดถึงแม่บ้าง ใหญ่มาย้อนยาสูบบ่ แม่นบ่ หลวงตาว่านั่น ใหญ่มาย้อนเหล้าบ่ย้อนเบียร์บ่ ย้อนยาบ้าบ่ ย้อนยาอีบ่ โตมาเพราะเหตุนี้ไหม มันก็น่าจะมีปัญญาคิดแน่หลวงตาว่าเนาะ ขนาดพ่อแม่บอกยังเซ้ย ข่อยใหญ่แล้วยังว่าอีกอยู่ มันจะตกนรกเรื่องของข่อยพุ่นนะ พ่อแม่หลบแพงแทบล้มแทบตาย เบิ่งแน่อันนี้บางคนดอกในโลกหลวงตาได้ยินมา คักเติบเด้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตายแล้วลงนรกซะก่อนกินเหล้าเนี่ยพวกเสพเสพติด พ้นจาก นรกแล้วมาเกิดเป็นอย่าง มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะความโง่ เห็นบ่ หาเลาะกินไปเรื่อยๆจักมีอหย่างกินสะกินไส้ไป เห็นบ่ ตายจากสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเกิดเป็นคนมันเกิดเป็นมนุษย์ ก็เลยเป็นคนปัญญาอ่อน เห็นบ่ บ่แม่นแนวดีอีหลีได แต่คนไม่ค่อยศึกษาธรรม บางคนนะ เมื่อไม่ค่อยศึกษาธรรมศึกษาบ้างก็นิดๆหน่อยๆมันไม่เข้าใจถึง เหตุปัจจัย ก็เลยบ่ย่าน เห็นบ่ เพราะฉะนั้น เมื่อมันมีคนทำกรรมอันอย่างนี้แล้วโลกมนุษย์มันจึงไม่เคยเหือดแห้งคนมีคนปัญญาอ่อน ชาติใดภาษาใดก็ตามเป็นได้ทั้งนั้น น่าคิดบ่ ภายในหลวงตาจึงพยายามเฮ็ดอย่างบ่ให้มันมีเหล้ามีเบียร์ คันผู้ใดว่ามีเหล้ามีเบียร์หลวงตาก็เอาแล้วแต่คันเว้าแล้วบ่ฟังก็แล้วแต่แต่หลวงตาบ่สมโลภรู้สมคบนำ จะว่าหลวงตาบวชหน้าก็จะให้บวชง่ายๆ บ่ต้องไปจัดเลี้ยงคันเลี้ยงบ่มีเหล้ามีเบียร์หลวงตาก็สาธุนำ แต่อันนี้คันบ่มีเหล้ามีเบียร์คนก็บ่ค่อยอยากมาบางคน บ่มีเหล้ากินบ่มีเบียร์กิน บ่ม่วน เจ้าภาพใจจืดใจดำยังว่าให้เจ้าภาพอีกเงินบ่ เพราะฉะนั้นฝากญาติพี่น้องเฮาดูแลโลกมนุษย์ซอยกัน บัดนี้คันผู้ใดบัดนี้เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์งานนี่อย่างต่างๆแต่ว่าเจ้าภาพบ่กินได้ บัดพระ กรรมอันนี้ให้ผลมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ที่มาเกิดนั้นก็คือพวกที่พ้นจาก นรกมาแล้ว เห็นบ่ ย้อนบาปตัวนี้หั่น พ้นจากนรกมาแล้วมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเข่าท้องเพิ่นออกมาแล้วปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเห็นบ่ ปัญญาอ่อน จังสินะ อันนี้คือสัจธรรมที่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้เพราะฉะนั้นมื้อนี้เอาสนิซะก่อนเนาะเอาแหละมันบ่จบง่ายใครบอกเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์เท่าเบิ่งคักๆเด้อ เราคิดดีพูดดีทำดีเรื่อยไป โดยไม่ต้องเป็นทุกข์กับใครทั้งโลก ที่เป็นผัวก็สร้างเป็นเมียก็ตามเป็นลูกเป็นหลานก็ตามอยู่ด้วยกัน อาศัยซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตามเหตุอันสมควรนั่น อยู่น้ำกันจังสิคันผัวกินเหล้าพ่อเศร้าซะพ่อ บ่ต้องเป็นทุกข์น้ำผัว อย่าไปด่าเด้ สแตกลงไป หลวงตาได้ยินเพิ่นด่ากับผัวเพิ่น ว้ายมาสร้างด่า ขนาดที่ว่าพ่อพ่อเศร้าซะพ่อ ก็ว่าจังซี่ก็ได้ตัว จังซี่นะ หลวงตาว่าอยู่น้ำกันเย็นๆดีกว่าอีหลีได พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เป็นแนวนั้น คันด่ากันปูเป็นคู่เวร เห็นบ่ สักวันหนึ่งหรือชาติหนึ่ง ก็จะย้อนกลับมาอีกกลับมาด่ากันขึ้นอีกเห็นบ่ จังสินะมันบ่แล้วกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสมื้อนี้สิได้ไปบ้านโคกเลาะ ญาติโยมผู้ใดสิไปแน่ ไปทำบุญร่วมกันในอุโบสถสามัคคีของตำบลใด ผู้ใดสิไปแน่เด้อแม่แจ๊ทั้งผลก็ดีเด้อ สิไปโคกเลาะได้นี่ จังสินะ ย่ำเข้าพรรษาตามพระกันไปโคกเลาะกับไปน้องแก้วไปโน่นคอจากหันกับมาวัดเก่าเฮา ราชบอชะเนงต่างๆตามเหตุนั่นจังสินะ พอจากนั้นมื้อนี้เด้อทั้งแม่ครัวแม่ยังแม่จี้กะ เหตุอาหารไปร่วมบุญเพิ่นนำตามกำลัง ตามเหตุอันสมควรญาติพี่น้องผู้ใดที่ไปก็ไป ไปถวายเพล ส่วนครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปร่วมฟังปฏิโมกข์ร่วมกันที่บ้านโคกเลาะมื้อนี้วัดเจ้าคณะอำเภอเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาสรุปสุดท้ายโลกมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้เราไม่ต้องเป็นทุกข์กับสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นในโลก ดีก็สาธุ บ่ดีก็อืม โดยไม่ต้องวุ่นวายโดยไม่ต้องเป็นทุกข์โดยไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครทั้งโลก กรรมใครก่อไว้อย่างไรกรรมก็จัดสรรให้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน หลวงตาว่าเท่านั้นก็สมบูรณ์สมบูรณ์ หลวงตาปรารภมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพโอ้สาธุสาธุ เออเนาะ โดยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เรา เป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสบวชมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเนอ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญ